นี่แล้วจี้พามาดูเออเนี่ยคนขับคันนี้แรงจริง แรงจริง เออชอบแท้ๆ เป็นไงล่ะ <laughs> คนแรงกว่าคันนี้เลยเออ นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห ชอบแท้ๆ สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะหรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้อยู่กับซานนี่ เอส วาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะ อยู่กับทีมงานรถดำรถแมคโครนะคะ วันนี้ มาดูงานเหมากันนะคะ โรงงานเหมาช่วงหน้าฝนนะคะ ยัดกันเต็มกล่องแบบนี้เลย อยู่กับทีมงานรถดำรถแมคโครนะคะ อัดกันยาวๆ วิ่งงานกันมาได้ประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ เรื่องต้องเร่งงานช่วงนี้ ช่วงนี้เราต้องเร่งงานนะคะ กลัวฝนตก ยางนาไม่ดีหรือเปล่านะน่ะ ยางนาไม่ดีหรือเปล่านั่น โอ้ยต้องฟิตมาหน่อย อืมไม่พอใจกดให้อีก ไปลองดูเที่ยวแรก ไม่กลัวเลยค่ะแนบค่ะแนบแนบ ขวัญใจสาวๆขวัญใจสาวๆคันแดงนี่อันนี้ยางเก้า หกร้อยใหญ่กันบ้าง อยากดูหน้าคนขับไหมล่ะ วางจากงาน วางจากวิ่ง วิ่งรถตู้ก็มาวิ่งรถหกล้อแทน อาชีพเสริม ทยอยเข้ากันมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นส่วนมากก็ จะเป็นยางเก้า มาดู ยางเก้ารถใหญ่คันนี้ เป็นหกล้อนะคะ หกล้อใหญ่ มาดูงานเหมานะคะใส่ดิน ดินงานเหมา โอ้ มาดูกันใส่ดินขนาดนี้สามร้อยห้าสิบว่าไงครับว่าไงครับเต็มกล่องเต็มกล่อง สามร้อยห้าสิบนะคะ อ่าออกตัวได้ไหมสามร้อยห้าสิบโอ้โหเต็มกล่องเต็มกล่อง หม้อล่องนะหม้อล่อง โอ้โหออกตัวหม้อล่อง ยัง อัดไปเต็มกล่อง ดูออกตัวโอ้โหโอ้โหอย่าแรงครับลูกพี่แหนบครับ นี่นะคะ ใส่กันแบบนี้ไปเลย ออกจากหน้างาน ออกจากที่เอาดิน อันนี้ก็จะเป็นยางแปดนะคะ กันคอก กันคอกกันไปเลย ยางแปดกับยางเก้าต่างกันยังไงไม่ต่างกันค่ะ ใส่ดินคือเก่าใส่ เหมือนกัน ยางแปดจะได้เปรียบตรงที่ ไม่รู้นะคะ ขนาดอาจจะเท่ากัน กระบะ ว่าไงวิ่งงานนี่นะว่ายังไง
โอ้โหจะรอดหรือจะร่วงยังไม่รู้
เออจะรอดหรือจะล่วง ถามว่าวิ่งงานนี่เป็นยังไงเวลาจะรอดหรือจะล่วงเสียงว่า เอาไปสู่กันไป นะ จะรอดหรือจะล่วง ไปจ้า เอาเลย จะรอดหรือจะล่วง มาอยู่หน้างาน ตอนนี้สาวพิมพ์ก็มาอยู่หน้างานแล้วนะคะ โอ้โห เร่งมาเต็มคาราเบล สามไร่นะคะ ตรงนี้ ก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ตอนนี้ยังเป็นโผยผงอยู่ <laughs> วิ่งมาไม่กลัวแหนบเลยเนาะ พอแล้วค่ะพ่อนา คนข้ามนะใจเกินร้อย ลูกพี่ ลูกพี่ ถ่ายไปเป็นหลักฐานแล้ว อยากเทตรงไหนเทเลยจ้ะ วิ่งเทเลย เดี๋ยวไปถามความรู้สึก วิ่งงานนี่เป็นยังไง ถามความรู้สึกกัน วิ่งงานนี่เป็นยังไงจ้า วิ่งงานนี่เป็นยังไง <laughs> อืม ออดแอดออดแอด นี่นะจ๊ะกองดิน โอ้ อือหือ ว้าหลอกฟรี โอ้ นี่นี่นี่รถแรงคนแรงต่อคันนี่ วิ่งไม่กลัวแหนบหักเลยแล้ว อืม นี่แล้วจี้พามาดูเออเนี่ยคนขับคันนี้แรงจริง แรงจริง เออชอบแท้ๆ เป็นไงล่ะ <laughs> คนแรงต่อคันนี่เลยเออ นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้โห ชอบแท้ๆ